สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วกับ Mini Motorways นะครับ วันนี้ก็จะมาขอเล่นแบบชิลๆกันอีกแล้วนะครับผม คราวก่อนผมพลาดไปนะ เราคิดว่าเอ้ยไอ้ลอสแอนเจลิสเนี่ยเราผ่านไปแล้วมันบ่ใช่เด้อไอ้ที่เราผ่านไปนะมันคือ โหมดฝึกซ้อมนะครับผมโอ้กูจะบ้าตายนะครับสรุปคือเราเล่นไอ้ตัวนี้ครับเล่นไม่ผ่านนะสกอร์พันสี่พันสี่ยังไม่ผ่านโอ้โหยังโหด แล้ววันนี้เหมือนว่ามันจะมี challenge มาด้วยนะ challenge เป็นสัปประจำสัปดาห์หรือประจำวันเนี่ย มันบอกว่าจะหมดในอีกหกวันนะมันคืออะไรอะ Weekly Challenge เนี่ยดู ลอนดอนนะโอ้สะพานไม่จำกัดถนนไม่จำกัดจริงปะเนี่ยเฮ้ย ลองดูสักอันไหม อ่าอะไรไม่รู้ลองดูสักอันไหมสะพานไม่จำกัด มอเตอร์เวย์เป็นถนนแล้วอะไรไม่รู้ <laughs> มอเตอร์เวย์เป็นถนนอะไรคือมอเตอร์เวย์เป็นถนนอ่างั้นลองดูไป <laughs> ลอนดอนนะครับผม Weekly Challenge นี้นะครับผมเออก็จะเป็นแบบความแตกต่างในการแบบสร้างมอเตอร์เวย์นะเออแต่ละสัปดาห์แบบก็จะมี map สุ่ม map มาให้เรานะแบบ random เลยว่าเราจะเล่นอะไรนะครับผม คุณสามารถทดลองเล่นแบบอ่าสกอร์ว่ามีสกอร์สูงขนาดไหนอ๋อคืออันนี้เล่นสกอร์ไปเรื่อยๆนะ อ่ะก็ลองดูสักหน่อยแล้วกันนะว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ไปไกลเกินก็ไม่ดีเดี๋ยวคลิปยาวไปนะครับอ่าโอ้สะพานไม่จำกัดอร่อยเหาะ ถนนสามสิบนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาโอ้ยมีรถไฟด้วยเจ๋งแฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำทางเน้นที่แบบเน้นวงเวียนนะครับผม ผมมี เขาเรียกว่า เฮ้ยเราทำอย่างนี้ได้ไหม เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราเราเราเอาทางแบบปกติก่อนแล้วกันเนาะ ขอเร่งความเร็วครับผม ค่อนข้างโหดอยู่นะ นี่สีแดงสีแดงสีแดงออกทางนู้นนะ เออสีแดงสองอันนะโอเคเดี๋ยวผมหยุดก่อน คือผมอยากจะเน้นไปที่วงเวียนมากกว่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอตัดถนนเส้นนี้ก่อน อ่าตรงนี้ต่อกันได้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเรา ทำมาทำทางมาตรงนี้ เราจะทำเป็นวงเวียนเพื่อที่จะไปอีกจุดหนึ่งนะครับนี่เราจะทำเส้นถนนต่ออย่างนี้ วงเวียนมาปุ๊บแล้วก็หักขึ้นบนนี้อ่าผมจะทำอย่างนี้เลยนะครับ ผู้ชมอาจจะงงเอ้ย ทำไมต้องแบบทำให้มันยุ่งยากแบบนี้ด้วยนี่เพราะว่าแบบ อ๋อนี่คือสถานีรถไฟทำงานรถมันจะจอดให้อ่าโอเค <laughs> ก็นึกว่าไม่จอดโอ้โหสายโตอย่างนี้แต่ map มันน้อยนะเนี่ยเออ map มันไม่ใหญ่นะ มาเลยมาเรื่อยๆเลยครับมาเรื่อยๆเลย ถนนได้เดี๋ยวเราทำวงเวียนตรงนี้มันก็จะ flow ละ ผมคิดว่าวงเวียนมัน flow กว่าไอ้ไฟแดงเยอะ ในความคิดเห็นผมนะมันเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเราขับตามกฎระเบียบที่วงเวียนเขาให้มานะ มันค่อนข้างจะดีเลยนะ นี่ตอนนี้ก็ ชิวๆไปครับผม แปด mark แล้วนะแปด mark แล้วอ่า หมู่บ้านทำมาโอเคอ่าต่อได้ต่อได้ ต่อได้ครับต่อได้ไม่มีปัญหา ยังยังผ่านวงเวียนของเราอยู่นะ เอ้ยชิบหายแล้วผ่านไปหนึ่งสัปดาห์คุณสามารถเลือกอัปเกรดได้หนึ่งอย่างสำหรับเมืองของคุณ เอ่อ เอ้าอ๋อมันสุ่มนี่หว่าเลือกอะไรก็ได้นี่อ่าได้ไฟแดงมาโอเค คือไฟแดงนี้ไฟแดงรถไฟได้ไหมไม่ได้นะโอเคโอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะเราต่อไปเลยต่อบ้านมา โอ้ถ้า map น้อยนี่น่า challenge อยู่นะน่าเล่นอยู่ถ้า map ยิ่งใหญ่ยิ่งกว้างยิ่งยุ่งยากนะครับ เล่น map น้อยๆนี่แหละเราไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆสีดำขับเข้ามาตอนนี้ยังต้องการวงเวียนอยู่นะแต่ตอนนี้เรามี ไฟแดงสองอันนะ ไฟแดงตอนนี้ยังไม่ต้องการนะครับ เออ ยังไม่มีอะไรโผล่มานะทุกคนคือตอนนี้ผมมีปัญหากับเมาส์เกมเล่นเกมนี้ผมไปดูแล้วคือแบบเมาส์ผมมันมองไม่ค่อยเห็นอะคือผมจะต้อง ไปตั้งค่าเมาส์ว่ามันเป็นเลเซอร์อะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมขอหาวิธีก่อนเนาะตอนนี้ยังแบบหาวิธีไม่ได้นะครับผม เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอติดติดติดไว้หน่อยหนึ่งแล้วกัน ยังไม่มีอะไรโผล่มานะ โอ้ free time เหรอมันมันมันเลื่อนซ้ายขวาบ่ได้เด้อ โอ้เดี๋ยวขอโทษที <laughs> สร้างสะพาน โอ้โหสะพานแบบยาวอ้าวได้ได้ achievement ด้วย <laughs> สร้างเล่นๆก็ได้ achievement ด้วยเจ๋งแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้รายสัปดาห์นะเนี่ย อ่าโอเคอ่าอ่าไฟแดงอีกแล้วโอ้โหให้ไฟแดงมาซะเยอะเลยพี่ รถเรามันต้องการไฟแดงขนาดนั้นเลยเหรอมันยังไม่ต้องการนะ ต้องใช้ไหมอ่ะ จริงๆไฟแดงเนี่ยคือเราจะใช้เพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับแต่ ในเกมนี้ คนขับรถเขาฉลาด <laughs> คือคือคือเขาขับรถตามกฎระเบียบไงเออเขาลงเขารออะไรแบบนี้อ่าเราติดไฟแดงหน่อยนึงติดไฟแดงช่วงที่รอ เขาเรียกว่า รอวงเวียนแล้วกันเนาะผมอยากอยากได้วงเวียนอยู่นะ อ่าโอเค มันดูเหมือนรู้สึกว่ายิ่งมีไฟแดงมันจะทำให้รถติดขึ้นอ่ะ ผมไม่ได้คิดไปเองนะเว้ยคุณ <laughs> ผมรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมขอ อ่าขอขอเปลี่ยนหน่อยหนึ่งครับผมขอเปลี่ยนหน่อยหนึ่ง นี่ขอเปลี่ยนหน่อยหนึ่งนะ ผมจะเอามาอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ นี่เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า นี่จะได้มีเลี้ยวด้วย ถ้าเกิดผมแบบเอาทำถนนอีกเส้นหนึ่งมันจะได้ไหม โอเคอันนี้เราต่อเลยครับต่อได้อันนี้เราต่อได้ อันนี้เราไม่ไม่ซีเรียสนะ อ๋อเดี๋ยวตรงนี้เรารวม นี่เรารวมได้ครับรวมไปตรงนี้ มันก็จะมีเป็นมอเตอร์เวย์ ไม่ใช่เดี๋ยวเผื่อเราทำวงเวียน โอ้ยวงเวียนไม่มาเว้ยโอ้โหใจร้ายจัดวงเวียนไม่มา เนี่ยผมคิดไปเองไหมยิ่งมีไฟแดงยิ่งช้าผมไม่ได้คิดไปเองนะเนี่ยคุณยิ่งไฟแดงยิ่งช้า อ่ะอันนี้ตอนนี้จะได้สวยๆหน่อย <laughs> อยู่ดีก็ตัดถนนเขา เอาจริงเนี่ยเห็นไหมรู้สึกว่ายิ่งมีไฟแดงมันมันยิ่งรถติดอ่ะ บ้านสองหลังนี้เดี๋ยวผมจริงๆผมอยากรวบเลยนะอยากอยากรวบมากเลยอ่ะ อ่าโอเค อันนี้ถึงเวลาใช้สะพานแล้วครับ เดี๋ยวกันนะขอคิดก่อนขอคิดก่อน นี้เราต้องวางแผนเผื่ออนาคตดีๆครับ อ่านี่นี่เราเราสามารถใช้อย่างนี้ได้ นี่ต่อเดียวกับกับหมู่บ้านเลยครับหมู่บ้านเข้ามาผ่านทุกคันผ่านตรงนี้คันที่จอดตรงนี้สามารถผ่านได้ใช่ไหม อืมจริงๆเราใช้มอเตอร์เวย์ได้นะแต่ว่าเราไม่ใช้แล้วกัน อืม คิดอยู่ครับเดี๋ยว โหเดี๋ยวก่อนนะเราจะไปยังไงดีอ่ะ อ่าโอเคเรา อ๋อใช้ตรงใช้ตรงนี้ไม่ได้ด้วย ก็ผ่านข้างหลังบ้านไม่ได้ อ๋อชิบหายแล้วต่อได้ทางเดียวทางนี้ มันก็ต้องขึ้นแล้วเปล่าแล้วก็ต้องตามแบบอะ โอเคอันนี้ไปได้นะทุกคน อันนี้ไฟแดงไฟเขียวมีปัญหาไหมยังไม่มีนะ ยังไม่มียังไม่มียังได้อยู่ บ้านอยู่ตรงสี่แยกมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ผมอยากเปลี่ยนทิศทาง บ้านสองหลังนี้มากเลยอะแต่มันมันไปไหนมันมันมันออกไม่ได้อะ คือเราสามารถ อ้าวได้นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ โอเคโอเคนี่ผมต่ออย่างนี้คุณมาอย่างนี้ดีกว่า นี่ คือผมจะทำให้ วงเวียนผมไม่มาแฮะแย่แล้วมาแต่ไฟแดงอ่ะ ผมจะทำให้ออกออกไฟออกจุดเดียวเลยนะครับออกจุดเดียวเลยตรงนี้มันไม่ค่อยติดหรอก นี่งั้นออกอย่างนี้เลย นี่บ้านเดียวกันไปเลยไปติดที่หมู่บ้านเอานะครับ อ่าโอเคสีส้มตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ได้นะโอ้ยทำไมมันไม่ให้ขึ้นเรา ไม่เป็นไรครับเราหักตรงนี้ขึ้นตรงนี้ เพื่อที่จะให้ไปต่อตรงนี้นะครับน่ามันมีบ้านหลังเดียวไม่เป็นไรหรอก อ่าเดี๋ยวสีเรามีสี่สิบหรอ เรามีสี่สิบ เอาขึ้นมาต่อตรงนี้ได้นะเนี่ย ผมมันเป็นหมู่บ้านนะผมไม่อยากให้ มัน มาขวางทางเส้นหลัก ก็แบ่งโซนหมู่บ้านก็หมู่บ้านไปเลยง่ายๆนะครับ โอเคตอนนี้ยังได้อยู่นะทุกอย่างโฟครับทุกอย่างโฟ ร้อยสามสิบเจ็ดเอง บ้านมันผุดมาค่อนข้างช้า อ่าตอนตอนนี้สีฟ้าขยายละ โอเค นะสีฟ้าขยายละ จริงๆน่าทำมอเตอร์เวย์โอ้ผมบอกว่าน่าทำมอเตอร์เวย์ก็แบบ มาเลย ได้ไหมวงเวียนสวย อ่าผมผมขอตัดอันนี้ออกแล้วเอาวงเวียนใส่เลยครับ ขอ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 หยุดไว้ก่อนทุกคนขอหยุดไว้ก่อน โอเคอันนี้เป็นเส้นหลักเราทำได้ อันนี้ทำได้มีมีบ้านโผล่มาเยอะนะครับ โอเคอย่างนี้ทำได้อยู่ โอ้ยทำไมไม่สวยเลยนี่ อ่าอย่างนี้แล้วกัน สีส้ม ถนนหลักอยู่ตรงนี้นะครับ ถนนหลักอยู่ตรงนี้ เอ่อ ตอนนี้คือมันสามารถผ่านเส้นนี้มาได้ อีกเส้นหนึ่ง อันนี้เป็นเส้นหมู่บ้านไง ผมไม่อยาก ให้มายุ่งเกี่ยว ผมใส่ไฟแดงไว้ตรงแยกหมู่บ้านแล้วกัน นี่ แยกหมู่บ้านตรงนี้ครับ เราใส่ไฟแดงไว้ จริงๆเอาตัดอีกเส้นหนึ่งก็ได้นะเนี่ย ได้คุณเนี่ย ผมตัดอีกเส้นหนึ่งเลย แล้วก็เอาไฟแดงไปติด ตรงนี้ แล้วก็ ถนนเข้าเมืองตรงนี้ มาอย่างนี้ อ่า โอเค perfect ดูว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนเราหรือเปล่า อ่า ตอนนี้โฟครับ ตอนนี้โฟอยู่นะ โฟอยู่หรือเปล่า คือตอนนี้ไม่ใช่อะไร คือสีน้ำเงินอะ จริงๆมันมันก็โฟอยู่นะ มันไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะติดวุ่นวายขนาดนั้น แต่แบบว่าสีน้ำเงินมาไม่ทันนะดิ ผมกลัวสีน้ำเงินมาไม่ทัน โอเค โอเค เราเราทำไปก่อน เราทำทางไปก่อน อ่า อัปเกรด อัปเกรด ขออะไร ได้มอเตอร์เวย์มาอีกแล้ว โอ้ ให้มอเตอร์เวย์มา ต้องได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย มอเตอร์เวย์ต้องมาละ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวขอทำถนนก่อน นี่ผมตัดผ่าน มอเตอร์เวย์ผมจะเอาตรงเนี้ย แล้วก็ลากมา มาประจบตรงนี้ ตรงบ้านตรงนี้ เนี่ย ที่ผมจะทำนะ ได้ไหม เนี่ย แล้วก็ลากมา ตรงตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ มอเตอร์เวย์มันอาจจะแบบ อันนี้หน่อยหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ เพื่อข้ามฟากเฉยๆ เพื่อข้ามฟาก พอข้ามฟากมาแล้ว มันต้องมาทางนี้ได้ครับ ทางนี้มันต้องไปได้เหมือนกัน นี่ก็จะประมาณนี้ สามแยก อืม โอ้ ถนนไม่พอคุณ ถนนไม่พอแล้ว ถนนไม่พอให้ทำอะไรไม่ได้นะ ต้องรอ ต้องรอ โอเค ขอถนนเพิ่มหน่อย ยี่สิบ โอเค สวย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอดูจุดรถติดก่อน ว่ารถมันติดตรงไหน ไฟแดงควรอยู่ตรงนี้ไหม ควรอยู่ไหม ควรอยู่ไหม ควรอยู่ ควรอยู่ อ่า มีบ้านโผล่ บ้านโผล่ บ้านโผล่เป็นดอกเห็ด อ่า <laughs> ถนน ถนนไม่ค่อยมี ตอนนี้ต้องอยู่แบบ อ่า นี่ นี่ ตรงนี้เริ่ม เริ่มติดละ เดี๋ยว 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 วงเวียน วงเวียนไว้ตรงนี้ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ถ้าไว้ตรงนี้ได้นี่จบเลยเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับ เราไว้ตรงนี้แทน จุดเสริมบ้านสะ โอ้โห อ่า โอเค โอเค อยู่ด้วยกันเป็นหมู่บ้านนี่แหละ เยี่ยม ได้มอเตอร์เวย์มาอีกหนึ่งว่ะ <laughs> คือตอนนี้หาหาจุดข้ามฟากอยู่ครับ หาจุดข้ามฟาก ข้ามฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ได้ไหม ได้นะ ผมนำถนนขึ้นมาออกมาขีดหนึ่งครับ แล้วก็ ตรงนี้แล้วกัน ตรงที่มันไม่เป็นแยกอะ เดี๋ยวสีดำมาไม่ได้ เอาไฟแดงออกไปเลยแล้วกันงั้น เดี๋ยว โอ้โห ไม่ได้ เล่นไม่ได้ ไปไม่ได้ <sighs> ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ได้เท่าไหร่ หกร้อยสิบสาม นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มาลอง Weekly Challenge เฉยๆเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ Los Angeles แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ชอบไลค์แชร์ Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย